แต่อันเนี้ย ไม่รู้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเพราะท่อมันต่ำ ถ้ามีปลาหมอเราก็ไม่จะเอายังไง เชือกไปแล้วมานะมาไหม
เชือกอะไร
เชือก มัดยางดึงออกนู่นแม่งเลย เอามาปะ
ไม่ได้เอามา
เอามาไหม
มา
เดี๋ยวลองดู เห็นประเทศเราก็ทำกัน มันส่งตูดเลย สูบยังไงก็ได้
เหมือนมีหลายตัวเลยอะ
เออ
พ่อมันรอดนู่นมาใช่ปะ
ใช่ มีแล้ว เรียง
เป็นแล้วว่าใช่มา
อันนี้ใส่ปลาให้ไหม
เป็นหินน่ะ
งั้นพี่เป็นท่าคุณฝั่งนู้นรอแล้วกัน
เฮ้ยเกงใน
ใครจะมาทิ้งเก่งกันที่วะ ไม่
ฮะ ทางนู้นขุดง่ายปะ
ไปกันวะ
มัด กระสอบแมงเปื่อยอีกเปล่า
เนี่ยเขาบอกมาแล้ว
มัดตูดมัดปากมันอะจะหลุดไหม
ทำปมก่อนแล้วก็มัดปาก
ลองมั้ยล่ะ
ลองดิ
แล้วจะเอาอะไรแย่
ใช่
น้ำจะหมดแล้ว ขาดไหนขาดอะไร
ไปมาแล้ว
อีกดิได้มาช่วยยก
เขียวก็เขียว
โผล่ยัง
แล้ว
โผล่ยัง
ยัง
อีกมันต้องยัดเข้าไปเลยอะ
โผล่วะ
ทำเลย
ยัง
ทำเลยทำเลย อย่าหยุดอย่าหยุด
ขี้จะแตกแล้วนะ โผล่มาเนี่ยสุดแขนแล้วเนี่ย
โผล่ไหม
อุ้ยนิ้ว
โผล่เปล่า ฮะ เอ้าไอ้นี่ โอ้มาแล้ว
โอ้ตาใหญ่ๆอย่างนั้นเลยว่ะ
โดนเข้าไป โอ้โห
ไม่ตั้งใจหลุดมือด้วยเข้าตาเลย
เปื้อนอีกอะ
พี่ดึงไปฝั่งไหน
ก็เอาเชือกฝั่งนู้นฝั่งนี้มันมีจะดึงฝั่งนี้ฝั่งนี้ไง จะดึงฝั่งนู้นมาไปฝั่งนู้นไง รีบดึงฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
ได้หมดอะ
ก็เอามันมางี้แล้วก็ดึงมาตรงนู้นมาดึงมางี้เลย
เอามัดเลย มันก็สอบใหญ่เชือกใหญ่เลย
มา ลงได้เลยวะ
ไอ้หอยหลอด
อะไร
โยนเท้าไปข้างล่างมัน โอ้โห ฟังเสียงปลากระซิวดินี่ อาตมาตัว ยัง
เอาเลย ถึงไหวป่ะนั่นน่ะ
ไม่น่าไหววะ ปลามาสู้ว่ะ นี่หนึ่งสอง
หนูว่าจะขาดถูท่อขาดเปล่า
ไม่ขาดละ
ไม่ขาดแล้ว
มันไม่มาเลยอะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้รถเถอะ ดึงไม่มาเลย
เจ๊ดึงปุ๊บอื้อหือเลยเมื่อกี้นะ
ใครไม่เปื้อนไอ้ไม้ไม่เปื้อนไปขับรถมา
ได้
เอารถจริงๆนี่นะ
ขับไม่เป็น
ลองให้นักเก่งช่วยกันดึงก่อน
นี่
ชักเยอะป่า
เอา
ไป
หนึ่งสอง
อืด เชือกขาดเหรอ
มันขาด
หลุดปากท่อ
ก็บอกให้มัดกลางอะไรเงี้ย
บอกแล้วก็โดดเปลือย
เย้ยแล้วไม้เราอะ
เนี่ย
ถูกยัง
ยัง นี่เนี่ย ถูกแล้ว ก็ไม้ฝั่งนี้ไงดึงไปฝั่งนู้น
ถ้าสมมติไม่หมดเราก็ดึงกลับมาใหม่
เล็ตโก
นักเก่งจะเข้าไปก่อน
ไปเลย
ไว้เดี๋ยวไปดิ
นะ
ค่อยค่อย
มาแล้วน้ำอ่ะ โอ้
น้
น้ำ
นักเก่ง ฮะ ไม่ไหว ไอ้ไม้สบายสุดคลิปเนี้ย ไม่เสนอหน้าเข้ากล้องมึงเลย
คลิปนี้หนูขอ
เดี๋ยวปลาซ่อนมาตวง
เดี๋ยวหนูช่วยแบ่ง
ค่อยค่อยเดี๋ยว
หัวจะหลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
ยังไม่เนี่ย
จับเลยจับเลย
ไม้ไม่ไทย เขาแล้วเขาแล้ว
โอ้โห
ค่อยค่อยค่อย
ดึงอีกหน่อยดึงหน่อย
ค่อยค่อย
หน่อยหน่อย
ตองน้ำออก แล้วใกล้ใกล้ใกล้สุดปากอ่ะใกล้สุดปากถึงยัง เลอะขนาดนั้นไม่เห็นไง
โอ้โหเต็มเลย อันนี้เขาทำอะไร
ดึงกลับไหม
ใครดึงไว้เปล่าวะ
หมอยดึงไว้ป่ะ
นี่ปลาตัวใหญ่มาแล้วเห็นหางแล้วนิดเลย
นี่หา
ไปเยอะไปเยอะ ไปใหญ่เลย เฮ้ยยิ่งตักมันยิ่งมาวะตักไวๆเขาดิ
โอ้โห หนึ่งแรงคนนะเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ หันหัวมาอย่างนี้ หันหัวมาเนี่ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดิ
นั่นนะ กี่เห็นห่างนะ
นี่ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้โห อุ้ยช่วยมาติดหัว
อยากเห็นนะ
ฮะ
มาที่
จะให้เอากล้องดูไงมันเป็นไงข้างใน
เนี่ยมันเองดูแค่หางอะตัวเนี้ย
เนี่ยหางเนี่ย ไม่
โอ้โห
บ้องหัวเยอะเลย
ยางอันน้อยก็มีเนี่ยไม่ละ
มาเก็บมาเลย มาเลย
เดี๋ยวมันออกนะ เอานั่นก่อน
ไม่รู้จะทำอะไรกลับปลาหมอแม่ก่อน จะเอาไงอ่ะ
จกปักออกมาที่
ไม่ชวน
ค่อยๆนั่นเนี่ย จะแบบละม่อมละมุน
ตัวเลยด้วย
โอ้
ยังไม่ลงมาจับ
ยังอีก
มากี่ตัว
จำไม่ได้
สี่ห้าตัว
ปลาหมอโคตรเยอะ โอ้ ไม่ต้องจับไปเจ็บมือ
เราจับดิ ถังกระสอบแล้วนะ
โอ้ยจับสบายแล้วขึ้นบกแล้ว
ไงต่อ
หมดทางสู้เราแล้วตอนนี้
คนลึกป่ะ
ปลา มันเมาที่โคลน
ดูตอนนี้เจ๊ดิ ตอนแรกจับอย่างสนุกอะ
ไปแล้วตัวทีนี้มะเขือ
ถ้าเมียที่บ้านด่าอย่างนี้มันก็พอฟังเลยนะ
อะไรอีกไหม
อย่างไงไอ้มะขวิดเอ้ย
ไอ้หน้าส้นอย่างนั้น
กรอบเอาอะ
เนี่ยก็แป่งข้างทิศ
ที่คนลงไปเยอะกว่า
เราจะเอาขี้โคลนออกกันดิ มันก็ตักขึ้นมาบนนี้นะมันปลาทั้งนั้นเลยเสียดายมันเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มามามา มาแล้วมาแล้ว มาไปมา
โอ้โห
ส่วนเข้าไปแล้วส่วนกระสอบ
เข้าปลาตัวใหญ่
นั่น
เฮ้ย
จะไปทางไหนเนี่ย
มีตัวไหมมีขี้ดิน มีหนูนะ
นี่
ปลา อีกตัวไหม
เอามาเลย หัวไปเลย
หมดไปเลยน้อยแล้ว
เออไปเถอะ จะไหวแล้วเหมือนกัน
งองแงอีกแก เอาคงมาปะ
ไปนะ
โอ้
ไอ้โค จะมาทำป้าเลยนะปลาหมดเลย